ฮัลโหล อะไรครับ สวัสดีกันตัวนะอยู่กับผม Name Rocker Gamerz กันอีกแล้ว จากที่ห่างหายกันไปนาน ก็ ติดธุระนะฮะ ติดธุระการนอนไม่ตื่นนะ ก็เลยไม่ได้ cast อ่าแล้วนี่ก็อยู่เกม Stickman Dismount อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ ไปดูกันเลยเดี๋ยวเราไปสำรวจ map กันก่อน เออเจ็บตัวจังไอสัตว์หัวกู เออเออหัวกูเออตายแล้ว ผมปิดเสียงไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ยินเราต้องใช้รถกันมั่ง มีรถปิกอัพเอารถปิกอัพก่อน อุ้ยเต็มเลยไอ้โดดก่อนเดี๋ยวตาย นั่นเป็นแบบนี้ได้ตังค์น้อยเลยอู้ เราก็เล่นไปกันนะ บางวันผมก็ cast เกมคอมนะฮะ ตอนนี้คอมติดธุระพังนะฮะไวรัสเข้า จากที่ cast แล้วไม่ได้ลบคลิปวิดีโอ จะ cast อีกแต่ว่ามันเออ ไวรัสเข้าไปแล้ว อืม กำลังซ่อมอยู่ครับ ไม่ได้ซ่อมเสร็จแล้วแต่กำลังส่งมามาให้แม่ซ่อมนะไม่มีใครซ่อมให้ที่นี่ เจ็บเลยเจ็บ ที่ต้องรู้ ว่าฉันถูกกับดักนี่ไงกับดักของแท้ เป่าแต่เออเอออือหลังหัก อือเออไม่เออ อือเจ็บดัก เฮ้ยอือ เราจะไม่โดดลงจากรถหรอกอือ เออยังไม่จบละอือ ว้าวอือไม่ตายอืออือเจ็บเจ็บ เออ อืออือไอ้เหี้ยจุก เฮ้ยเดี๋ยวใส่เหล็กก่อนนี่เหล็กอันใหญ่นะฮะ ไปโอ้ไอ้เหี้ยโดนก่อนจะตายอืออะ อู้ กูติดอยู่บนนี้ เสียดายชิบหายได้พันห้าได้ตังสามสิบโอ้ นี่เราจะไม่โดดเราจะขี่รถเลยอ้อเจ็บเป้าอ่ะ เออตูดหัก เออสมองหัก เฮ้ยรถรถเออไม่หล่นอ๋อดีโอ้ยหล่น แต่ไม่ได้ทับเราเนอะฮะ อืมเออเออเออ เจ็บไอ้สัตว์ เออเออเออ ไม่ตายด้วย เออถ้าหินตกมาทับที่ตายเลย เสียดายแหง เฮ้ยไปแล้วว้ายโดดเออโอ้โหเป่าเป่าเอ๊ะจะมาจะ อือ อือตายนะ ได้ซอกสคอลสีเบสเก้าพันนะ เดี๋ยวเปลี่ยนด่านกันบ้างนะ ว้ายอย่าละ โอ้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 ยังไม่ตายอือหือหลังหัก รถรถโอ้ หลังตูดต่างหากเราไม่ใช่หลัง สองหนึ่งศูนย์เอาละครับเปลี่ยนด่านมั้ง ก็เป็นด่าน อืม ด่านไหนดีเอาด่านบันได เดี๋ยวไปสำรวจก่อนว้าว เออเจ็บตูดอืออือสัตว์ตายแล้วเออเออแอะ เออ ขอบคุณนะยี่ยี่สิบห้า subscriber อืม ไปขอบคุณทำไมแค่ยี่สิบห้าไว้ รออยากได้ร้อย sub แล้วแล้วอือเจ็บอะ นี่ใช้รถก่อนอันนี้น่าจะเหมาะกับด่านนี้มากอ้อเจ็บตูเจ็บเจ็บเออแขนหักโอ้อือ ที่หักจะใช้งานไม่ได้เลยนะ เออมันยังจะเด้งมาโดนหัวกูอีกไอ้เหี้ย อืมมีด่านใหม่ให้ปลดล็อกแต่ยังไม่ไป อุ้ยอย่านะอ๋อไอ้สัสเออเออไม่ยอมปล่อยแต่ก็ต้องปล่อย ได้สี่พันสกอล ไปทูเมนูดิมีอะไร น่าจะเป็นด่านปลดล็อก เดี๋ยว Oh God fucking to you โว้ยต้องใช้รถอย่างเดียว จัดเลยครับรถปิกอัพ อืมไลค์ได้ไหม จ้า อืมปั๊มโอ้โห รถพังเลย Oh God fucking to you bitch fuck up มีโปรด้วย อันนี้ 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 bitch fuck up บู มัน ไอ้สัส ปั๊มโอ้โอ้ Oh my god fucking to you ว้าวโดดออกจากรถไม่พ้นตาย รถระเบิดคาตา เอาครับอีกตาหนึ่งครับเราจะจบคลิปนี้ ก็ขอโทษนะฮะที่มาคลิปนี้แล้วก็ทำให้มันสั้นลงนะ โทษด้วยนะฮะ บูปันเอือ มึนแล้วครับจับพวงมาลัยไม่อยู่ละ เออถ้าพูดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคลิปนี้ ถ้าสนุกอย่าลืมกด subscribe แต่ถ้าไม่สนุกก็กดไอ้ที่มันอู้ๆนะ แต่ก็แต่ถ้าชอบหรือว่าอะไรก็แชร์ให้เพื่อนๆคุณดูนะฮะ แต่อย่าลืมอีกอย่างหนึ่งอย่าบอกอย่าลืมบอกเพื่อนข้างบ้านให้กด subscribe ให้ผมด้วย สำหรับวันนี้ ไอเนมขอบาย